ก็กล่าวสวัสดีทุกคนครับ ก็วันนี้มาเจอแขกผู้มีเกียรติเออถูกแล้ว <laughs> ไม่ต้องเล่นมาก ก็อยู่กับปิ๊ก ปิ๊กเกมซิ่งนะครับ <laughs> อ่าคุยกับปิ๊กเลย อ่าปิ๊กปิ๊กปิ๊กมาพูดพูดกับคนดูได้นะ ถึงจะมีน้อย ถึงจะมีน้อยแต่มีนะ
อะไรนะ <laughs>
<laughs> ถึงจะมีน้อยแต่มีนะครับ วันนี้ก็แบบ จะเกรียนได้เปล่าก่อน ประเด็นอะคือจะเกรียนได้เปล่าก่อน จะเกรียนหรือเขาจะโดนหรือว่าเราจะโดนกระทืบกันก่อน แค่นั้นแหละ
โดนเจ็ดโดนเจ็ดล้านค่าก่อน
กลัวมาก เออ กลัวอะไรที่ไหนอ่ะ
โดนเจ็ดล้าน โดนเจ็ดล้าน
มีแรงแดงอยู่ เฮ้ย ไม่ใช่ <laughs> มีแรงแดงอยู่นะ <laughs> เฮ้ย สุ่มผลกันก่อนเปล่า มีตังค์เปล่า สุ่มผลกันก่อนดีกว่า เออหรือจะสุ่มท้ายคลิปหรือจะสุ่มท้ายคลิป
ทุ่มก่อนเลยดีกว่า โอ้โห
เออ ไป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 อ่ะนะ เร็วมาดิมาสุ่มบอล
มาแล้ว
ได้อ่ะอ่ะสุ่มไปแล้วหนึ่งสองปุ๊บ หุยย่าอุ้ย วิ
มา
ใครใครโชว์ผลก่อน
หนึ่ง
สองสามเอ้ย เฮ้ย เฮ้ย สลับกันเปล่าสลับกันเปล่า
ตัดต่อตัดต่อตัดต่อ นี่คือการตัดต่อนะครับ
แล้วทำไมไม่ให้เราอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้เฮ้ย เขาออกมาหน่อยนี่คือเปิดได้เลยนะเนี่ย ไปปิ๊กปิ๊กปิ๊กเราจะไปตั้งหลักตรงไหนก่อน
ขอบฟัง
เราจะตั้งหลักตรงไหนก่อน อ่ะโอ้บอกเลยคลิปนี้ยาวอ่ะจริงๆ
เซนอยู่ไหน
มาเก็บกล่อง นี่ทำเพื่อคุณดูนะตังค์เหลือเก้าแสนอะ ถึงคนดูไม่มี
เก้าแสนไรดูดูแค่ยี่สิบสองคนยี่สิบคนไอเซนผลมืด
เฮ้ยเจอผลมืดว่ะ แต่เราเราเพิ่งเก็บไปไม่นานเนี่ย เราเจอ อ่ะ เอาไป
อะไร
ไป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  เราไปพร้อมกันนะ ไปแบบแบบไม่ได้แบบเป็นพวกกันนะแล้วค่อยมาแบบลุมโอเค
เราจะไหวเปล่าวะ
เออนะ ปิกล็อกเราสัตว์เราซัดเราซัด
ไปไปไป
ปิกล็อกเราซัด ไม่รู้อะแต่ที่รู้กูเปิดก่อนเลยแล้วกัน ใครไม่รู้ มาดิ
จะล็อกโดนไหมล่ะ
เออนะ ก็ต่อยต่อยไง ตอนนี้มันจะตายมันจะตายมันจะตาย หนีแล้วเริ่มหนีแล้วเริ่มหนีแล้ว เจ็บเจ็บเจ็บหนักเจ็บหนักมันเปิดเผามันเปิดเผา มาดิมาดิมาดิ
และพาเปิดเผ่า พาเปิดเผ่าเหรอ
ใช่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 เผ่าเหมือนจะเป็นเผ่าโอเครู้เลยหางขนาดนั้น ฮะ
โดนโดน
มาดิเจ็บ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 มากโคตรเจ็บอ่ะ
โคตรเจ็บโคตรเจ็บ
ไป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 เดี๋ยวคนดูมองไม่เห็นต้องเปิดฮาคีสังเกตตลอด เฮ้ยมาดิต่อยมาดิเออ จะแตกครับเออ
โคตรแรง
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 แรงจัดจัด อ่า
แรงจังวะ
อ่าคลิปนี้ก็จบกันแค่ไม่ใช่ ไม่ใช่ดิเออ
<laughs> คลิปนี้ตัดออกนะครับตัดออกตัดออก
แต่แต่
ตัดออกตัดออก
แต่ตัดไม่เป็น <laughs> ปิ๊กปิ๊กแล้วว่าย้ายเซิร์ฟกันดีกว่าไหม
เอาดิ
ก็นะครับก็ ย้ายเซิร์ฟหน่อยพอดีแบบ ต้องการคนค่าหัวแบบประมาณแบบห้าล้านสามห้าล้านประมาณนั้นพอได้อยู่
ประมาณนั้น
ไม่มี ถ้ามันมีถ้ามันไม่มีเผาก็ตายแล้วแหละถ้าถามจริง มา เฮ้ยเซิร์ฟนี้ดีว่ะดีอยู่ดีอยู่สองล้านห้า แม่งเมื่อคนไทยบอกว่าลองพิมพ์ก่อน อูไม่มีใครพิมพ์กันเลยอ่ะไม่ได้แล้วเราต้องเป็นคนเฉยๆ โอเค ทุกคนครับ ก็โอ้อะไรเนี่ยภาษา
กำลังเข้ากำลังเข้า
โอเคโอเคมีคนไทยไหมปีบ้าเฮ้ยไม่ใช่ มีคนไทยไหม
เซนอะเซนด้าคลิปมันอะ
อัดดิมันจะไม่อัดอัดอยู่เนี่ย
อ้าวอ๋อเหรอ อ๋อ
เออ
อ่ะถามเผื่อเผื่อไม่ได้อัดไง
อ๋อไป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 มีใครเปล่า
เออแต่คลิป แต่คลิปตอนที่เราตายอัดบอกว่า
พีพีพิม มี เอ้ยเราเราพิมพ์แบบกวนๆนะอ๋อ อันนึงนะ อ๋อ ไม่มี ไม่มี
พิมพ์ทำไมวะ
อ๋อไม่มี
แล้วจะพิมพ์ทำไม
ก็เขาบอกว่ามี มีคนบอกว่ามีคนไทยแบบบอกว่ามีเราก็เลยบอกอ๋อไม่มี <laughs> แล้วคนค่าหัวเยอะสุดนะก็เป็นคนไทยด้วยมั้งน่ะ ใช่ป่าวะ สองล้านห้าเองนะ
เราออกมาข้างนอกละ
เออพี่ยังไม่ได้ add กันเลยนะ add ก่อน
เฮ้ยฟินิกเอเซนฟินิก
มาดิ กลัวที่ไหน เอาเอาเอายิงอ่ะยิงอ่ะอ้าวแตกแล้ว
เออ
add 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 ก่อน add ก่อน add ก่อน
<laughs> โคตรชอบ
หลังจากเนี้ยใครออกจากคาเฟ่พวกเราจะฆ่าหมดเลยนอกจากที่มันจะปิด พี วี พี นะ แต่ถ้ามันเคสเราก็สบายพวกเราก็ฆ่าได้เรื่อยๆ
ใช่
เฮ้ยเอ้ยใครอะใครอะใครอะแตก <laughs> แตกแล้วแตกแล้ว แบบมันจะง่ายเกินเบอร์ไหม ง่ายเกินเบอร์ นี่ถ้าไม่ถ้ามันไม่มีอะไรทำจริงๆแล้วเราต้องสู้กันเองแล้วนะ เฮ้ยเอาอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว แตก โดนอะไรนุเอ้ยแล้วดูท่าด้วยแล้วดูท่าด้วยแล้วดูท่าด้วยโคตรตึง
หัวใจ
ตึงจัดอะ
เอ้ยเซนเสียงบนแสง
แตกอีกแล้ว แตกแตก บนแสงไหนอะวะมันนึง
ตายแล้ว
แล้วพวกเราต้องสู้กันเองจริงๆว่ะเซิร์ฟนี้แม่งมีแต่แบบคนดีๆอยู่เปล่าวะ เฮ้ยใครอะ อ๋อไม่เปิดละ เฮ้ยเราต้องไปหาคนแรก คลิปนี้แม่งเอ้ยทำแบบเว้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาหาไอ้สองล้านห้าห้าสองล้านห้าดีกว่าเฮ้ยสองล้านห้าเออ
เอ้ยเซนโยรุเซนโยรุ
ริเวอร์สองล้านห้าชื่อว่าดีอะไรวะ บี ดี ดี เอส สองห้าตามชื่อเลย D D S สองห้า D D อ๋ออยู่นู่นปิ๊กอยู่นู่นไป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 ตามชื่อมันเหมือนมันจะ พี พี อยู่กับ
อยู่ไหนอยู่
เฮ้ยมัน พี พี อยู่อยู่ตรงโคลอเซียมโคลอเซียม
อยู่ไหนอยู่ไหน
พี พี กันอยู่สองคน เฮ้ยผลเสือด้วยไอ้
ก่อนอะไรก่อนอะไร
นี่แหละ
ก่อนอะไร
คาเฟ่นี่แหละแต่ว่าหมายถึงมันอยู่ตรงโคลอเซียมไงหมายถึงโคลอเซียม ที่สู้กันอะ
อ๋อ
ผลเสือด้วยแต่ว่ามันไม่ใช่นะมันใช้ผลอะไรไม่รู้อะเขาบวกเลยแล้วกัน เอ้ยน้องบวกกระเปล่า บวกเปล่าบวกเปล่า
เหมือนเหมือนจะมีคนใช้บนสั่นนะ
ไม่ไม่ไม่ผลเสือ
แล้วก็บนเสือ
เออใช่ไอไอไอเนี่ยมันน่าจะใช้ผลอะไรสักอย่าง เปิดเปล่าวะเอ้ยเปิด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 ยิงแล้วจัดเลยจังหวะนี้ต้องจัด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  กูเจ็บเจ็บมากเจ็บมาก
ผมนั่งดู
เฮ้ยแล้วมันจะนั่งดูทำไมวะ โอ้พีพีไม่เก่งขอโทษด้วยนะครับเอ้ยอะไรอ่ะ เสียงเสียงแบบ ต้องเล่นเสียงหน่อย โอ้ย โอ้ยบักอีกบิ๊กบิ๊กบักอีกบักบักอีกบักอีกสุดยอด เอ้าหาย มันเปิดนะบิ๊กบวกเลย โอ้โหอะไรวะน่ะ
บนเสือบนเสือ
เหรอ อะไร อยู่ไหนอะออน สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับพี่
โดน
หาย วิ่งเร็วจัด ผลเสือ เอ้ยไม่ใช่ผลเสือ มันไม่ได้คนละคนเหรอวะ เจ็บเจ็บหนักมากไอ้นี่เจ็บอันนี้เจ็บ เจ็บโคตร แตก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 หนึ่งแตกหนึ่งโคตรแม่น แม่นมากแม่นมาก
เสือจะแตกเสือจะแตก
สวยสวยสวยไหนไหนอยู่ไหน เดี๋ยวแม่งเอ้ยอ๋ออยู่นู่น ไหววะน่ะบนฟ้า แตกอีกหนึ่งเออแตกหนึ่งแล้วไงเมื่อกี้แตกหนึ่งแล้วเหลือแค่เสือ เสือเสือเจ็บมากเลยใช่ไหม
โดน
หลอยหลอยหลอย หลอย
โอ้อะไรอะโอ
แล้ว
้
เดี๋ยวมันก็หนีเชื่อว่าเมื่อกี้ เราต้องแบบหน่อย ไปไปดู เหรอ ไปดูพวกมันเรือ
อุตส่าห์ละอุตส่าห์แหลกเพื่อสู้นะเนี่ย
โหยนี่นี่คือผู้ วีรบุรุษนะครับคุณผู้ชมวีรบุรุษผู้ฆ่าหุ่น